จับใจ
สวัสดีทุกท่าน หนูขอวันทา
ขอวันทา
การทั่วหน้าทั้งหญิงและชาย
หญิงและชาย
รับไหว้ฟังธรรม พระสงฆ์องค์ประเสริฐขอนบไหว้ทั้งพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ลูกขอกราบการวันทาด้วยใจท่านที่อบรมและสั่งสอนเพลงลำนำคำกลอนหนูจำได้เพลงอีแซวนั้นนาว่าเพลงพื้นบ้านที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนไว้หนูขอขอบคุณทุกทุกท่าน
แล้วทุกท่าน
ว่าแม่เพลงคนสุพรรณนั้นเกรียงไกร
แล้วเกรียงไกร
ว่าแม่เพลงคนสุพรรณนั้นเกรียงไกรตัวท่านนามว่าแม่ขวัญจิต
แม่ขวัญจิต
เพลงตะโกนอาทิตย์เพลงอีแซวนั่นไง
แล้วนั่นไง
คือต้นตำรับของเพลงอีแซวส่วนหนูนางแหวพอร้องได้หนูมาร้องแค่น้องก็ว่าแค่เกิดมาฟังกันเพลินๆทั้งหญิงชายขอเชิญทุกท่านฟังสักนิดขยับมาให้ชิดสนิทใจหากได้ยินเสียงร้องทำนองเพลงตะโพนทั่วทุกแห่งหนเอ่ยดลจิตใจเชิญฟังเด็กน้อยไม่ด้อยไม่เด็กแม่จ๋า เอ็ด ต่างชาติพาไปพวกหนูเด็กบ้านกรวดมาอวดเพลงอีแซวส่งเสียงให้แจ้ว หนอว่าลำได้หนูเด็กรุ่นใหม่เทใจหัดเพลงเก่าเพลงสุพรรณบ้านเราอนุรักษ์เอาไว้เลือดคนคนสุพรรณว่า1,000%อยากให้ทุกท่านได้เห็น ไม่ให้ขาดหายขอฝากทุกท่านเพลงสุพรรณไม่สูญ
เออ แล้วไม่สูญ
ทุกท่านเกื้อกูลอบอุ่นหัวใจ
เออ แล้วหัวใจ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เด็กบ้านกวดสร้างเส้นที่สุพรรณจะมาขับขานเพลงอีแซวที่พวกเราได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้
ใช่ค่ะ ว่าแต่พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
โอ้ยพี่ก็รู้จริงๆว่าจ๋าเนี่ยงานใหญ่ระดับเขตเลยนะ
รู้สิจ๊ะ เนี่ยงานมหกรรมวิชาการเลยนะ
จริงจ้ะพวกเราเนี่ยเลยรีบคว้าโอกาสขึ้นมาแสดงความสามารถบนเวทีนี้ ท่านผู้มีเกียรติค่ะ วันนี้ทีมของเรามีน้องใหม่ นั่นก็คือน้องซ่องคนนี้จ้า อ่ะพี่ได้ยินมาว่าน้องซ่องคนเนี่ยท่องบทมาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ไหนลองร้องท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ พ่อฟิล์มจะเริ่มเลย
โอเคจ้าเออ เอย สหพลังสร้างสรรค์สุพรรณเขตสองเออเออ แล้วเขตสอง
หมายปองเขตสองจัดไว้
เออ แล้วจัดไว้
สามารถนักเรียนแสดงให้เห็น100%ทำดีทำได้
ว่า100%ทำดีทำได้ ฟังหนูเสร็จสับ ขยับไปดูอีกซีมาร์เก็ตงามรู้
โอ้ยพอพอพอนี่แกจะรู้ยาวไปไหนเนี่ยจะตกเวทีอยู่แล้ว
อ้าวก็มันรู้จริงๆนี่นะแกก็ย่ามาคาดฉัน คนดูจะฟังฉันร้องฉันร้องต่อเลยนะ
จ้า
ว่า100%ทำดีทำได้ ฟังหนูเสร็จสับ ขยับไปดูที่มาร์เก็ตงามรู้ทักษะอาชีพหลากหลาย
อีกนิทรรศการโรงเรียนคุณธรรม เออ คุณธรรม เรียนเลิศล้ำจดจำสุขใจ เออแล้วสุขใจ
โอ้โหน้องท่องมาแล้วเหรอแค่เนี้ยเอง โอ้โหพี่กับพวกหนูสองคนน่ะมันเด็กไหม
ใช่จ้ะใช่จ้ะเนี่ยนะข้อครูได้บทมาแค่เนี้ยก็ดีใจมากแล้ว
อ๋อ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอายเข้าอายเข้า
เขาก็ลองพอในแบบของเขาเราก็ลองพอกันทั้งวง
ใช่จ้า
ท่านผู้มีเกียรติครับท่านมาฟังผมดีกว่าผมจะมาเล่าเรื่องนโยบายการศึกษา
ก้าวนโยบายก้าวไปด้วยกัน
ก้าวนโยบายก้าวไปด้วยกัน งั้นแม่เริ่มก่อนเลยนะ
จ้า นี่พวกเธอ จ๋าช่วยมาลองเป็นตัวประกอบเป็นลูกคู่ฉันหน่อยสิ
ได้จ้า
ถ้างั้นฉันเริ่มร้องเลยนะ
เอาเลยจ้าแม่
เออเอย หนูจะสาธยายเรื่องการศึกษา
เออ การศึกษา
ที่ได้พัฒนามามากมาย
เออแล้วมากมา
ว่าท่านรัฐมนตรี
ย
มีแนวคิดยกระดับผลสัมฤทธิ์ท่านคิดไว้ ทั้งเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษายาเสพติดพิษยา นั้นเหยื่อรายห้ามเยาวชนของชาติ ไปเกี่ยวข้องเป็นไปตามครรลองกฎหมายไทยครูจึงให้ความรัก และเอ็นดูศิษย์ต้องมีมิตรจิต มิตรใจ เราจะจับมือไว้ แล้วไปด้วยกันนโยบายสำคัญครูทำได้ เพื่อให้นักเรียน เกิดความสุขครูก็ไร้เรื่องทุกข์ มีสุขสดใสการศึกษาไทย จึงจะเจริญก้าวหน้า
เออ แล้วก้าวหน้า
ท่านยังยงรับบัญชา นโยบา
เออ
ย นโยบาย
ท่านยันยงรับบัญชานโยบายมากำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนา
เออพัฒนา
นโยบายการศึกษา ของเด็กไทย
เออของเด็กไท
ใน
ย
เขตพื้นที่การศึกษาเอสที่สองดอนเจดีย์สองพี่น้องอู่ทองเรานี่ไงท่านว่าก้าวนโยบายก้าวไปด้วยกันเป็นสิ่งสำคัญ ท่านคิดไว้ ข้อหนึ่งก้าวด้วย คุณธรรม ข้อสองก้าวนำเรียนรู้เชิงรุกไซ ข้อสามไปยุคโซฟาวเวอร์ไทยวิธีข้อสี่ต้องมีสิ่งแวดล้อมความปลอดภัย ข้อห้าพัฒนา เด็กก่อนประถม ข้อหกชื่นชมเทคโนโลยีก้าวไกล ข้อเจ็ดก้าวเสริมอ่านเขียนคิด ข้อแปดเก้าพิชิตนวัตกรรมได้ ข้อเก้าก้าวล้ำทักษะอาชีพ
เออแล้วอาชีพ
ทุกโรงเรียนเร่งรีบมุ่งมั่นก้าวไป
เออแล้วก้าวไป
แล้วก้าวไป
ว่าทุกโรงเรียนเร่งรีบมุ่งมั่นก้าวไปเด็กในเขตพื้นที่ สุพรรณสอง
เออ สุพรรณสอง
ก้าวไปตามคันลองนโยบาย
เออ นโยบาย
เพลงสมผสมผล พัฒนาสร้างสรรค์คุณค่า มันมุ่งหมายสร้างแรงสะเทือน
กล้าแข่ง ก้าวไปทุกแห่งเรายืนหยัดได้ มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต เออ แล้วชีวิต
เพราะท่านมันคิดแนวทางก้าวไกล
เออ แล้วก้าวไกล
นี่สร้างนโยบายเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เห็นด้วยจ้ะ
ใช่จ้ะทำให้ค่าสอบค่าของพวกเราเนี่ยยืนหยัดได้ในอนาคตเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะแต่เนี้ยฉันนะเสียดายเสียดายอยากมีเวลามากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสนะ
จ้ะ
งั้นฉันขอลาคุณผู้ชมเลยนะ
เอาเลยจ้า
ฉันท้องบทลากับพี่สาว
เอาจ้ะพี่สาว
นี่ไงจ๊ะพี่สาวฉัน
อ๋อ
งั้นฉันขอเริ่มเลยนะจ๊ะ
เอาเลยจ้า
เชิญเลยจ้าแม่
นักดนตรีจ้า เรามาลาท่านผู้มีเกียรติกันเถอะ เออ พวกเราเด็กน้อยสายเลือดสุพรรณ
เออ แล้วสุพรรณ
หัวใจหมายมั่นสืบทอดศิลป์ไทย
เออ แล้วสินไท
คนสุพรรณตัวจริง
ย
เสียงจริง ดนตรีหลายสิ่งทำได้ด้วยความตั้งใจ อีกพยายามดำเนินรอยตามศิลปินรุ่นใหญ่ หัวใจพวกหนู เต็มเปี่ยม อีแซวยอดเยี่ยม ไม่เอี่ยมสดใสฝากให้ชาวเพจสองได้รับชม สำเนียงเสียงคมผสมสิ่งใหม่สปเพสองสุพรรณบุรี
เอิงเอยแล้วบุรี
ก้าวถัดมาเร็วรีมีดนตรีในหัวใจ
เออ
และหัวใจ สำหรับการแสดงเพลงอีแซวของเด็กบ้านกรวดสานศิลป์ถิ่นสุพรรณก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ แต่ถ้าหากยังมีความมีหลงเหลืออยู่บ้าง ก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับวงอีแซวเด็กบ้านกรวดสานศิลป์ถิ่นสุพรรณ
จะไปแล้วนะ บ้านกวดขอลา
จะไปแล้วนะประกวดโคลา
บ้านกวดไปแล้วจ้าขอบพระคุณจากใจ
ประกวดไปแล้วจ้าขอบพระคุณจากใจ
จะไปแล้วนะบ้านกวดขอลา
จะไปแล้วนะประกวดโคลา
บ้านกวดไปแล้วจ้าขอบพระคุณจากใจ
ประกวดไปแล้วจ้าขอบพระคุณจากใจ
โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆค่ะนะคะสำหรับวงอีแซวเด็กบ้านกรวดสานศิลป์ถิ่นสุพรรณนะคะ จากโรงเรียนวัดบ้าน